ครับผมครับสวัสดีครับผมวิทย์พูนสุขการเกษตรนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาทำการทดสอบนะครับผมเรือรดน้ำนะครับผม ของทางร้านเรานะของพูนสุขนะครับผมตัวนี้เป็นโมเดล GXH50 นะตัวนี้นะเราจะมาทำการสูบขึ้นเขานะโดยใช้สายส่งน้ำนะครับผม ตัวนี้นะสาย PE สีดำนะครับผมของทางร้านนะ ม้วนละ100เมตรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผลการทดสอบจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค นี่นะครับผมจะสูบขึ้นเขาเลยนะ ให้ลูกค้าเห็นกันชัดๆถึงประสิทธิภาพเลยนะครับผมของความแรงของ เรือรดน้ำนะครับผม4จังหวะ G ตระกูล GXH50 นะครับผม โอเค อันนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นสาย PE สีดำนะตัวนี้ สายจะเบานะครับผม ไปเลย เดี๋ยวเข้าไปตัดต่อเอาด้วยไปเลย ตรงถ่ายอยู่ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเข้าไปพากต่อก็ได้
ตัวนี้นะครับผมจะเป็นสาย PE นะครับผมตัวนี้ ซึ่งจะเคลือบผิว2ชั้นนะครับผมซึ่งไม่ทำให้รั่วซึมง่ายนะตัวนี้ มีความคงทนนะครับผม
ลูกหลานขออนุญาตไปด้วยครับ
ซึ่งน้ำหนักเบามากนะ100เมตรนะครับผม ซึ่งสายจะไม่พับหรือบิดตัวง่ายนะตัวนี้ใช้ลากรถต้นไม้นะครับผมเคลื่อนย้ายนะตัวนี้สบายเลยเนื่องจากน้ำหนักเบานะครับผม รดน้ำแล้วก็ที่สำคัญนะตัวนี้เก็บง่ายด้วยนะตัวนี้ อย่างเงี้ยนะครับผม เราสามารถ
ฟังเลยปะ โอ้โห
ออกจากม้วนเนี่ยได้สบายเลยถือได้มือเดียวได้เลยนะเนื่องจากน้ำหนักเบานะเก็บง่ายครับผม
โอเคเรามาดูเลยนะครับผมเรือ สีเขียวนะตัวนี้โมเดล GXH50 กับสายลอย100เมตรนะครับผม มาดูกันเลยนะครับผม ประสิทธิภาพจะเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้ เราใช้สาย PE สีดำนะครับผม สูบขึ้นเขานะครับผมตัวนี้ ใช้สายยาว100เมตรนะครับผม สายสีขาวไอ้สายสีดำนี่นะ น้ำหนักเบานะครับผมเก็บง่ายนะตัวนี้ สบายราคาถูกด้วยนะครับ ตัวนี้จะเคลือบผิวทั้งสองด้านนะ เรามาดูเลยนะครับผม ตัวนี้ทนทานนะครับผม เก็บง่ายน้ำหนักเบา อันนี้ สูบขึ้นเขากันให้เห็นเลยนะครับผมดูประสิทธิภาพความแรงนะครับผม สายทับปะ เราก็ต้องพยายามดู ไม่ให้สายทับนะครับผม มาดูเลยนะ อันนี้ ปริมาตรน้ำนะที่เรา ยังไม่ได้ใส่หัวรดน้ำนะครับผม ตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะ ใส่หัวรดน้ำกันเลยนะ โอ้โหเปียก โอ้โห งานนี้มีเปียกนะ เพื่อลูกค้านะ ทางร้านเราจัดให้เลยนะ ไม่มีกั๊กนะครับผมถ่ายให้ดูสดๆเลย ได้คือได้นะไม่ได้คือไม่ส่งเลยนะครับผม นี่คือ นโยบายของทางร้านเรานะครับผม สินค้าที่ส่งออกไปเนี่ย ต้องดีนะครับผม คือถ้าไม่ดีเนี่ย เราจะไม่ส่งนะครับผมตัวนี้นะ ตาตัวถ่ายพยายามให้เห็นมันเห็นนะ อันนี้คือสาย100เมตรนะ นี่นะครับผม ความแรงถ่ายให้เห็นตรงนี้ ลองออกมาถ่ายด้านหลังให้มันเห็นแบบมุมหลายๆมุม อันนี้เราจะเป่าหัวให้ดูนะ นี่นะผม ตาตัวด้านนี้ด้วยเอาหลายๆมุม นี่นะ เป่ากระจายนะครับผม เดี๋ยวนะ โอเคปากฉีดไกล ถ่ายแผ่นลงไปข้างล่างหน่อย มายืนประมุมประมาณนี้ ตาตัวลองมาเปลี่ยนเป็นมุมนี้ดิ แล้วก็ให้มันเห็นนู่นเลยนะ <laughs> โอ้ ลูกหลานขออนุญาตนะครับผมตัวนี้ ทดสอบให้ลูกค้าดูนะ อันนี้นะสายนะครับผม ตอนนี้เราใช้สาย100เมตรนะยิงลงไปข้างล่างเลยอันนี้คือสูบขึ้นเขาให้ลูกค้าเห็นกันเลยนะ ตัวนี้นะครับผม ให้ดูน้ำนะครับผมน้ำที่ได้นะ แรงเลยนะครับผมตัวนี้นะเครื่องยนต์นะครับผม GXH50 นะครับผม โอเคนี่นะประมาณนี้ โอเค มุมหนึ่งนะครับผมนี่เลยนะ ฉีดกันแรงๆให้เห็นเลยตาโตมาจับลองดูดิ นี่นะน้ำแรงจัดนะครับผม ต้องขออนุญาตนะ สถานที่ตัวนี้ใช้วัด สำนักสงฆ์นะครับผม นาเจริญนะครับผม โอเคนี่นะ บอกเลยว่าน้ำแรงจัดนะครับผม นี่เลยนะประสิทธิภาพนะครับผม ของเรือรดน้ำนะครับผม GXH50 ของร้านพูนสุขการเกษตรนะคือเราสูบขึ้นเขาให้ลูกค้าเห็นกันเลยนะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะตามลงไปให้ดูนะครับผม อันนี้นะเราไม่พอนะเราจะ สูบให้เห็นกันอีกนะครับผมต่อที่200เมตรเลยนะ นี่นะสูบขึ้นเขานะครับผม นี่นะไม่ใช่ ธรรมดานะ นี่นะครับผมตาโต ฝากฉีดไกลดิ มองเห็นไหมครับผมนี่เลยนะ ประสิทธิภาพนะครับผมเหลือๆนะ เราไม่พอนะเดี๋ยวเราจะจัดที่200เมตรกันเลยนะครับผม นี่นะ คือ พอดีมีลูกค้านะทางภาคใต้นะ บอกว่าจะไปรดทุเรียนนะโดยสูบขึ้นเขานะ โดยที่น้ำเนี่ยต่างระดับมากนะครับผม คือทางร้านจะไม่ส่งนะถ้าไม่ชัวร์นะครับผมทางร้านจึงมาทดสอบให้ลูกค้าเห็นกันเลยนะ นี่นะ อย่าเพิ่งดับอย่าเพิ่งดับ นี่นะ ให้เห็นกันจะๆเลยนะครับผม นี่นะ เรือรดน้ำนะครับผม GXH50 นะครับผม ของร้านพูนสุขการเกษตรนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการเพิ่มสายอีก100เมตรนะครับผมโอเคดับเครื่องยนต์เลยครับ ดับเครื่องยนต์ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการต่อสายอีก100เมตรนะครับผมรวมเป็น200เมตรนะ โอเค เดี๋ยวนะโอเคนะครับผม เราหลังจากที่เราทดสอบ100เมตรให้ลูกค้าเห็นแล้วนะทีนี้นะครับผม เราจะต่ออีกนะครับผม เป็น200เมตรนะนี่คืออีก1ม้วนนะครับผมแล้วก็นี่คือหมดพอดีนะ อันนี้เราจะต่ออีก100เมตรนะคือทำให้ลูกค้าเห็นกันจะๆเลยนะ ตัวนี้ คือ สำหรับร้านพูนสุขกับเรานะครับผม ยินดีให้บริการนะคือต้อง สินค้าต้องดีเท่านั้นนะครับผมถึงจะปล่อยออกนะ ปิดก่อนตาตัว โอเคนะ เราต้องรัดให้แน่นนะครับผม ตรงข้อต่อนะเพราะว่าถ้า หลุดก็มีโอกาสที่เรือจะแล่นได้เหมือนกันนะครับผม ต้องรัดให้แน่นเลยนะ อันนี้เราใช้ ปลอกรัดแบบ ทองเหลืองนะ อย่างดีนะครับผม ซึ่งมีความแข็งแรงทนทานนะ โอเครัดกัน โอเคนะนี่เราต่อสายนะ โดยที่ต้องรัดให้แน่นนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อพวกอุปกรณ์เสริมพวกนี้นะทางร้านก็มีขายนะครับผม ทั้งพวกข้อต่อแล้วก็ ต้องรัดให้แน่นนะนี่นะ ข้อต่อสายนะ โอเค เดี๋ยวมาลุยกันต่อเลยนะครับผม มา ต้องขอ อนุญาตสถานที่นะครับผม ทางวัด นาเจริญของเรานะครับผม ทางตันหลัก ที่การความเงียบนะ โอ้ มีทางขึ้นไปไหม ที่หลังขออนุญาตด้วยนะครับผม ข้ามไปเลยไปละ ที่รบกวนทางเลยวะ ไม่มีทางไปต่อเลย มา มันจะตัวเลย เดี๋ยวไอ้สิสูตาตัวถ่ายอยู่นี่เด้อ แล้วสิโทษคือมาถามมันตอบว่า เวลาเองสูบเองสูบไปทางนี้นะ โอเค สาย200เมตรนะเรามาดูกันเลยนะครับผม โอเค เรือรดน้ำนะ ที่ความยาว200เมตรนะครับผม ทดสอบกันให้เห็นกระจ่างกันเลยนะอันนี้ของจริงนะ เราจะไม่ตัดต่อเลยนะ โอ้โห ทุ่มเทมากครับอันนี้ เพื่อลูกค้านะครับผม เข็นประสิทธิภาพสุดๆเลยนะ200 เมตรนะครับผม นี่นะ ดูข้อต่อ ที่ความยาว100เมตรนะ อันนี้สายพับนะครับผม ต้องพยายามให้สายพับนะ โอเค ไปต่อนะครับผม200เมตรนะ ไปแล้วนะครับผม นี่นะ ความสูงนะ ลิฟต์เลยนะครับผม ไป จัดกันเลยนะ ดันกันให้เห็นเลยนะ200เมตรนะครับผม นี่ นู่นเลยนะ ลิฟต์เลยนะ ดีจริงถึงขายนะ ไป ลุย เขาล้วนๆเลยนะ นี่ สำนักสงฆ์นะครับผม ไปพับนิดนึง พับนิดนึงนะ เอากันให้เห็นเลยนะ สด นี่นะ อันนี้คือขึ้นเขานะ ที่สาย200เมตรนะ อันนี้เราเค้นประสิทธิภาพให้ลูกค้าดูกันเลย ประมาณนี้นะน้ำที่ได้นะอ่ะ ลองปรับกระจายดิ โอเค ประมาณนี้อ่ะ จริงๆรถต้นไม้จริงๆ เราไม่จำเป็นต้อง ลากขนาดนี้นะ200เมตร แล้วก็อันนี้คือ200เมตรเราขึ้นเขาด้วยนะ นี่นะ ผลระยะทางไกลมากนะ พ่อค้านี่เหนื่อยนะมองไม่เห็นกันเลยนะ นู่นนะครับผม อยู่ล่างสุดเลยนะบ่อน้ำนะอันนี้สูบขึ้น บนเขา ภูสำนักสงฆ์ บ้านนาเจริญนะครับผมอันนี้นะ สำหรับรถต้นไม้นะนี่เลยเหมาะนะครับผม อันนี้คือเราทำกันให้เห็นจ่าๆเลยนะ ลองปรับกระจายให้หน่อย โอ้พ่อค้านี่เหนื่อยเลยนี่นะรถต้นไม้ โอเคเอาปรับไกลดิ เดี๋ยวถ้าดับเครื่อง เสียบสายเลยนะ โอเค เดี๋ยว ไหนๆก็มาแล้วให้พี่หน่อยอ่ะ เดี๋ยวเทคแรกครับผมอันนี้ คือสาย200เมตรนะ โดยใช้สาย PE สีดำนะครับผมตัวนี้นะ นี่เลยดู ประสิทธิภาพนะครับผมอันนี้คือจริงๆเราไม่ต้อง จำเป็นต้องเค้นขนาดนี้นะ อันนี้คือเราโอ้ระยะทางนี้ ชันมากนะแล้วก็สูง นะสูงชันอันนี้คือสายยาว200เมตรกันเลยนะนี่นะ คือรถต้นไม้นะสำหรับลูกค้าที่เอาไป สูบรดน้ำต้นไม้นะครับผมนี่นะ บนเขานะบอกเลยรุ่นนี้ โมเดล GXH50 นะของพูนสุขการเกษตรเรา คือเน้นให้เห็นจริงนะครับผมคือ ของไม่ดีจริงเราไม่ส่งนะไม่จัดส่งให้ลูกค้าเลยนะ แล้วก็ไม่ขายนะผมอันนี้คือต้องทดสอบให้ลูกค้าเห็นกันจริงๆนะ นี่ ประมาณนี้นะครับผม ไป โอเค ตัดกระจายอีกรอบครับผม สายที่สาย200เมตรนะโอเค เดี๋ยวเรากลับลงไปให้ดูนะครับผมว่า สาย200เมตรเดี๋ยวถ้ามันดับแล้วค่อยเก็บนะ นี่เลยนะ นู่นเลยนะ ผมบอกเลยว่าสูงมากนู่นนะครับผม สาย200เมตรนะครับผม จัดให้ลูกค้าเห็นกันจัดๆเลยนะ ต้องดีจริงเท่านั้นนะครับผม นี่เลย เรือรดน้ำ GXH50 นะถ้ามันลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ โทรมาสอบถามหรือ add ไลน์ได้ที่เบอร์โทร 061 1188384 นะผมวิทย์พูนสุขการเกษตรนะเป็นคนรับเองทุกอย่างนะตอบเอง มีปัญหาตรงไหนนะสอบถามได้นะ นี่เลยนะ พอขานี่เหนื่อยกันเลย นี่นะครับผม มีสายพับเล็กน้อย ของจริงนะครับผม คอนเซปต์ร้านนะไม่ดีไม่ขายนะครับผม และของที่ออกไปต้องชัวร์นะครับผม เรามีประกันทุกอย่างนะ นี่เลย สูงมากนะ สุดมากครับผม เราถ่ายกันให้เห็นกันจริงๆเลยนะโอ้โหลื่นนะ นี่เลย นี่นะ สูงจัดนะครับผม สายเมื่อกี้มีสายงอเล็กน้อยนะ นี่ตรงข้อต่อสาย100เมตรนะนี่เลย ข้อต่อนะครับผม ผมว่าสายนี้ก็ถือว่าดีนะ หนึ่งเลยน้ำหนักเบานะ ตอบโจทย์นะครับผมสำหรับ ลูกค้านะ นี่เลยนะครับผม เรามา อันนี้คือขนาดสายพับนะ คือเราสูบขึ้นเขากันนะ คือสูงมากครับผม คือ เขาเห็นกันจะๆนะนี่ สูงสูงมากนะอันนี้อยู่บนนู่นเลยนะครับผม ของจริงของจริงนะ นี่ ไม่ดีไม่ขายนะ ผมบอกเลยว่า คลิปนี้นี่โหดมากนะ เป็นราคาที่ทางร้านนะต้องคุ้มค่านะครับผมคือต้องดีนะ เน้นความคุ้มค่าให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรของเรานะนู่นเลย อยู่เกือบปลายนะครับผม นี่ ของจริงนะขายให้เห็นกันจะๆมาละ นี่นะครับผม สบายนะครับผม เรือรดน้ำนะ GXH50 นะตัวนี้คือป้องกันไว้ก่อนนะกลัวสายหลุดนะอันนี้ทางร้านเราได้รัด2ชั้นเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ ของสายนะดี200 เมตรจัดไปแล้วนะครับผมนี่นะ แรงจัดนะบอกเลยผ่อนลง ผ่อนลงได้ ผ่อนลงโอเคดับเครื่องยนต์เลยครับ ดับเลย โอเคแรงจัดนะ นี่ครับผม นี่เลยเรือรดน้ำนะครับผม GXH50 นะของร้านพูนสุขการเกษตรนะ ตัวนี้เราจะให้เห็นเบอร์หน่อยนะ ยกขึ้นมาเลย ตัวนี้นะ น้ำจะเยอะนะดูเลย น้ำ200 เมตรนะ นี่นะครับผมจากเขานะนี่ ดูมาเลยนะครับผม ปริมาตรน้ำนะอันนี้คือสูบจากใต้ท้องนะ ดูเลยนะนี่หมายเลข375นะตัวนี้ จะจัดส่งให้ลูกค้าทางภาคใต้นะโดยเอาไปรดน้ำต้นทุเรียนนะครับผม โดยจะสูบขึ้นเขานะ คือลูกค้าบอกว่าให้ส่งเลยแต่ทางร้านบอกว่าไม่ได้นะคือถ้าไม่ดีผมไม่ส่งนะผมขอลองก่อนนะครับผมก็เลยวันนี้มาจัดให้ลูกค้าดูเต็มๆเลยนะนี่เลย200 เมตรนะสาย PE สีดำนะตัวนี้น้ำหนักเบานะครับผม เคลือบผิว2ชั้นนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ add ไลน์หรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร061นะนี่เลยไม่มีทิ้งลูกค้านะเบอร์ตามนี้ของผม ติดไปทุกลำซื้อจากร้านผมนะ 0611188384 นะ ร้านพูนสุขการเกษตรนะนี่คือผมรับเองทุกอย่างนะ ผมวิทย์พูนสุขการเกษตรนะคือต้องดีเท่านั้นนะถึงจัดส่งให้ลูกค้านะ ดูบอกเลยกิ๊กนะนี่ น้ำไม่มีเข้าเรือนะครับผมนี่เลย คือต้องดีนะถึงจะส่งนะ นี่เลยลำนี้อันนี้น้ำกระเด็นกระดอนนิดหน่อยนะนี่เลย คือของจริงนี่ ดูบริเวณรอบ เนื้อสระ สำนักสงฆ์ บ้านนาเจริญ นี่เลย น้ำยังไม่หยุดนะ 200 เมตรเดี๋ยวน้องจะเก็บสายกลับลงมานะครับผม เราถ่ายให้เห็นกันจะๆเลย บอกเลยว่าสุดจัดนะครับผม เครื่องยนต์นะ แต่ก็ถือว่าโอเค ถือว่าไม่ร้อนมาก ปกติของเครื่องยนต์นะครับผม อันนี้คือเราทำให้เห็นดู ดูภาพแบบดึงมาแบบสุดขีดเลยนะนี่ body ใหญ่ไม่ล่มง่ายนะครับ ทางให้ดีก็ลูกค้าควร ตัวนะ มี PVC ล้อมรอบนะครับผมเพื่อป้องกันเรือล่มนะครับผม นี่นะนี่เวลาเรา ใช้สายยาวนะจะรัด2ชั้นนะครับผมเพื่อป้องกันเรือหลุดนะครับผม เพราะว่าถ้า เรือแล่นนะ แรงดันสูงมากนะมีโอกาสที่จะจมน้ำเยอะมากนะครับผม วิธีป้องกันก็คือต้องมีเรือรัด2ชั้นแล้วก็ ควรเช็คทุกครั้งก่อนนำเรือลงน้ำนะครับผมน้ำไม่หลุดไหลเลยนะ200เมตรนะครับผม พูนสุขการเกษตรของเรานะ นะครับ ยังไหลแรงเลยนะนี่ ทดสอบกันจัดนะ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับผมนี่สูบเค้นขึ้นเขานะเราเติมมาประมาณนี้นะครับผม ถือว่านิดเดียว ประหยัดมากนะตัวนี้จะอยู่เติมน้ำมันเครื่องนะที่250มิลลิลิตรนะครับผมตัวนี้นะโมเดลเครื่องยนต์ GXH50 นะ โอเค ตัวนี้นะอ่านสักนิดอันนี้เป็น OHV นะครับผมก็คือ Overhead Valve ก็คือ ของเรือสูบน้ำของเครื่องสูบน้ำนะครับผมจะเป็นOverhead Valve นะครับคือวาล์วอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้จะมีทุก แทบจะทุก เครื่องยนต์นะ อะไรคือทางร้านมีขายทุกชิ้นนะคือ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะมาซื้อกับทางเรานะคือต้องมี อะไร support ลูกค้าตลอดนะครับต้องมี นะ จัดจ้านนะ ของดี โอเค ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวขอเก็บสายนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะก็โทรมาเลยนะครับผม ร้านพูนสุขการเกษตรเรานะ 0611188384 ผมบุ๊คพูนสุขการเกษตร รับโอนทุกอย่างนะครับผม โอนเงินนะครับผมผ่านบัญชีของ คุณอภิวัฒน์เท่านั้นนะโดยที่เราจะมี ใบพาณิชย์ให้ลูกค้าดูนะไม่มีโกงนะครับผม หรือสะดวกเก็บเงินปลายทางเรามีบริการลูกค้านะโอเคเดี๋ยวเราเก็บสายนะครับผม200 เมตรกันครับผมโอเค
บอกกล้าท้อถ้าแม่และพ่อเฮายังลำบาก สิทุกข์สิยากกะสิบืนสิฝืนไปต่อสิสู้บ่หยุดสิสู้ให้สุดทางฝัน สวรรค์สิบ่ลุตนแน่บ่ อดทนแน่เด้อแม่พ่อ ระหว่างที่รอลูกชายคนนี้ เมื่อยอยู่ครับ ยอมรับว่ามันเมื่อยอยู่ เฮ็ดจังใด
นี่ครับผม
บอกว่าท้อถ้าแม่และพ่อเฮายังลำบาก
วัดที่เรามาถ่ายนะ พระนะครับผม สำหรับ ท่านใดนะครับผมที่สนใจมาทำบุญนะครับผม
สิทุกข์ สิยาก
ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับผม
กะสิบืนสิฝืนไปต่อสิสู้บ่หยุดสิสู้ให้สุดทางฝัน
สวยมากนะครับผม ที่วัดมีนะครับผม
สวรรค์สิบ่รู้ตนแน่บ่
รอยพระพุทธบาทนะครับ
อดทนแน่เด้อแม่พ่อ
วิว
ระหว่างที่รอลูกชายคนนี้
สวยมากนะครับผม ครั้งแรกนะ ขนลุกนะครับผม
เมื่อยอยู่ครับ
รอยพระพุทธบาทนะครับผม
ยอมรับว่ามันเมื่อยอยู
มีสติกับเผลอ่นะ
เฮ็ดจังใดถ้าเฮาบ่สู้
คำกล่าวนะครับ
แล้วไผ สิซอยปลดหนี้
ครั้งแรกนะที่ได้ขึ้นมานะครับผม
ภาพทั้งบ้านผุดขึ้นมายามใด
เป็นบุญนะครับ
หัวใจ ก็เต็มที่
วิว
ภาระที่ครอบครัวเรา มี สิยืนสดยืนสู้กับมัน
เสียวมากนะครับ วิวนะครับผม ครั้งแรกนะครับผม